พี่น้องมวลมหาประชาชนผู้รักชาติทั้งหลายครับ วันนี้ เราต่อสู้เพื่อโค่นล้มระบอบทักษิณ มา 69 วันแล้วครับ เป็น 69 วัน แห่งชัยชนะของพี่น้องประชาชน เป็น 69 วันของการเติบใหญ่ของขบวนการประชาชน การเกิดขึ้นของขบวนการประชาชนในครั้งนี้ เป็นปรากฏการณ์ใหม่ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของชาติไทย เป็นการเติบโต อย่างก้าวกระโดด ก่อนหน้านี้ เมื่อพี่น้องประชาชนได้ลุกขึ้นมา ชุมนุม เพื่อโค่นล้มระบอบทักษิณ เราถูกปรามาส ถูกดูถูกเหยียดหยาม จากกลุ่มของขี้ข้าทักษิณทั้งหลาย ว่าปล่อยให้มันฝ่อไปเอง เดี๋ยวมันก็จะกลับบ้านกัน บรรดาลิ้วล้อของทักษิณ ซึ่งอยู่บริเวณ ตึกชิน มีอยู่ประมาณ 15 คน ซึ่งประกอบไปด้วย ภูมิธรรมเวชยชัย หมอมิ้ง และคนอื่นๆ คนเหล่านี้แหละเป็นคนที่ทำการวางแผน ให้ระบอบทักษิณทำการเคลื่อนไหวและทำการต่อต้านพี่น้องประชาชน แต่อย่างไรก็ตาม คนเหล่านี้ ใช้กรอบแนวคิดแบบเดิมๆ ใช้กรอบแนวคิดที่ตัวเองเคยชิน ทำให้ ทุกครั้ง มีการประเมิน กำลังของพี่น้องประชาชนอย่างผิดคาด พวกเขา ใช้ประสบการณ์เดิมที่มีอยู่ที่เคยเคลื่อนไหวมวลชน ทำให้เขาห่างเหินจากพลังของประชาชน ซึ่งนำไปสู่การถอยร่นครั้งแล้วครั้งเล่า ของระบอบทักษิณ พี่น้องครับ ปรากฏการณ์ครั้งนี้ คงไม่ใช่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสิทธิของประเทศไทยเท่านั้น แต่ มันทำลายสิทธิโลกด้วยครับพี่น้อง ปรบมือให้กำลังใจตัวเองครับ ทำไมเกิดปรากฏการณ์ที่พี่น้องประชาชนลุกขึ้นมาอย่างทั่วประเทศ ทำไมเกิดปรากฏการณ์ที่พี่น้องสู้กันมาเกือบ70วันแล้วสู้ไม่ถอย ประการแรก ก็เพราะไอ้รัฐบาลขี้ข้าทั้งหลายเนี่ยแหละครับ มันทำการข่มเหงรังแกย่ำยีพี่น้องประชาชน มาโดยตลอด มันนึกว่ามันจะทำอะไรก็ทำได้ มันมีเงินที่จะสามารถ ให้ผีมาโม้แป้งได้ มันมีเงินที่จะซื้อขี้ข้าราชการ เร็วๆบางคนให้มาเป็นขี้ข้าของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นมันไม่คิดว่าจะมีวันนี้ วันที่ใกล้จะถึงวันเวลาสิ้นสุดของระบอบทักษิณครับ ประการที่สอง การต่อสู้ครั้งนี้ ด้วยคุณูปการของ สถานีโทรทัศน์ ผ่านดาวเทียมของพวกเรา ที่ทำให้พี่น้องได้ลุกตื่นขึ้นมาต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็น Blue Sky TV ไม่ว่าจะเป็น ASTV ไม่ว่าจะเป็น fmtv ไม่ว่าจะเป็นช่อง 13 สยามไทยและอื่นๆปรบมือให้กับสื่อเหล่านี้ครับ ประการที่ 3 การเติบโตของโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าที่จะเป็น LINE ซึ่งในประเทศไทยเรานั้น ใช้ Facebook มากเป็นอันดับ2ของโลก ใช้ LINE มากอันดับ2ของเอเชีย เพราะฉะนั้นถ้าใครติดตามเหตุการณ์ผ่านทาง Facebook เราคงได้ยิน ว่า มีการให้เข้าไป ให้คะแนนกับบุคคลแห่งเอเชียในปีนี้ พวกเราคงจะทราบนะครับ มีรายชื่ออยู่ประมาณ10กว่ารายชื่อ ทราบไหมครับว่า คนที่ได้อันดับหนึ่งผ่านโซเชียลมีเดีย Facebook เนี่ย เป็นใครครับ อันดับแรก พ่อกำนันสุเทพของเราครับ คะแนนอันดับหนึ่ง เกือบ 97% อันดับสองเป็นชาวปากีสถานเป็นเด็ก ที่ทำการต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องการศึกษา ได้ 1% เศษๆครับอันดับสองครับ อันดับสุดท้าย มีคะแนน 0.1 0.3 0.001 เพราะฉะนั้นกำนันสุเทพเราคะแนนทิ้งห่างครับ พี่น้องครับ ในประเทศที่เขาเจริญแล้ว ในประเทศที่ผู้นำของประเทศมีสำนึกของความเป็นคนอยู่ แค่เรื่องราวแบบประเภทเกิดอุบัติเหตุ รถไฟฟ้า ตกรางมีคนเสียชีวิต หลังคาของห้างสรรพสินค้าถล่มลงมา เขาลาออกแล้วครับ แต่มาตรฐานเหล่านี้สำหรับประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับยิ่งลักษณ์แล้ว มวลมหาประชาชนลุกขึ้นมาต่อสู้นับเป็นล้านล้านคน มันยังไม่ลาออกไม่แยแส เธอเหยียบศพชีวิตเลือดและน้ำตาของพี่น้องประชาชนไปแล้วหลายศพ แต่เธอก็ยังไม่สำนึก ทั้งนี้ เนื่องจากว่าเธอเป็นมนุษย์พันธุ์พิเศษ ที่ไม่รู้สึกรับผิดชอบชั่วดี แยกอะไรไม่ออกระหว่างดีกับชั่ว จิตสำนึกของมนุษย์ของเธอหมดไปแล้วครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เธอ ดำรงอยู่ทุกวันนี้ ต่อมา ที่เธอไม่ลาออกนั้น เนื่องจากว่าเธอ เชื่อฟังพี่ชาย เชื่อฟังพี่สาว เชื่อฟังคนที่อยู่ใกล้ชิด มากกว่ามวลพี่น้องมหาประชาชนที่อยู่ตรงนี้ ประการต่อมาที่เธอไม่ยอมลาออกนั้น เพราะ ที่ผ่านมา ครอบครัวของเธอร่ำรวย อย่างผิดปกติ จากการที่อยู่ในอำนาจรัฐ ถ้าเธอพ้นจากการอยู่ในอำนาจรัฐแล้ว การที่จะทำการโกงกินประเทศไทยของเธอก็จะหมดไป เพราะฉะนั้นเธอจะดื้อด้านต่อไปโกงกินประเทศชาติต่อไป ประการสุดท้าย เพราะเธอมี พี่ชาย มีพี่สาว หลาน ชาย ตลอดจนกระทั่งขี้ข้าผู้ใกล้ชิด มีชนักติดหลังอยู่จำนวนมาก มีคดีความอีกมากมายที่เตรียมพร้อมจะเช็คบินเมื่อพี่น้องประชาชนได้อำนาจรัฐจากพวกรัฐบาลขี้ข้าเหล่านี้ พี่น้องครับ ทักษิณมีคดีอยู่อีกหลายสิบคดีครับที่กำลังจะรอพิจารณาอยู่ ถ้าหากพี่น้องประชาชนได้อำนาจรัฐ แน่นอนแล้วครับว่ากระบวนการตามล้างตามล่า ทรราช ทักษิณ ก็จะดำเนินการอีกครั้งหนึ่ง สำหรับยิ่งลักษณ์ มีโอกาสที่จะถูกชี้มูลความผิด ในกรณีของการทุจริตการจำนำราคาข้าว ซึ่งมีหลักฐานที่ชัดเจนมากครับ ยิ่งลักษณ์ อยู่ในสถานะของ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการจำนำราคาข้าว เพราะฉะนั้น เธอจะทำอย่างไรก็ไม่หลุดพ้นครับ นี่คือสิ่งที่จะต้องดำเนินการซึ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้ เนื่องจากว่าเธอรู้เห็นเป็นใจ ไม่ยกเลิกโครงการ ไม่มีการตรวจสอบ ให้รัดกุมก่อให้เกิด ความเสียหายกับรัฐเป็นจำนวนมาก เตรียมรับกรรมไว้ยิ่งลักษณ์ พี่น้องครับ ดังนั้น เธอจึงกอดเก้าอี้ไว้ให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้ ท่องคาถาอยู่คำว่าเลือกตั้งเลือกตั้งและเลือกตั้ง เพื่ออาศัย การเลือกตั้งเป็นพิธีกรรมในการที่จะก้าวไปสู่อำนาจของตนเอง เพื่อฟอกความผิดและอ้างผู้ที่เลือกตั้ง ว่า พวก รัฐบาล ได้อำนาจจากการยอมรับของพี่น้องประชาชน ถึงแม้ว่าจะมีพี่น้องประชาชนลุกขึ้นมา บอกให้มีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งก็ตามเธอก็ไม่แยแส พี่น้องครับณวันนี้ การต่อสู้ของเรา พี่น้องไม่ต้องถามว่าเราชนะไหม พี่น้องไม่ต้องถามว่าจะชนะเมื่อไหร่ ถ้าหากว่าเราเปรียบ การต่อสู้ของพี่น้อง เหมือนกับการชกมวยไทย ซึ่งมี จำนวนทั้งหมด5ยกด้วยกัน ตอนนี้เราผ่านมา4ยกแล้วพี่น้อง เป็น4ยก ที่พี่น้องประชาชนชนะมาโดยตลอด ตอนนี้รัฐบาล ถูกหมัด ของพี่น้องประชาชนโงนไปเงนมา จะล้มไม่ล้มแหล่แล้วครับ เราเคยเห็นไหมครับ ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ ในอดีตที่ผ่านมาเราไม่เคยเห็นว่ามีมากขนาดนี้ มีคนทุกหมู่ทุกเหล่ามีศิลปินมีดารา มีข้าราชการขึ้นเวทีอย่างไม่เกรงกลัวต่อรัฐบาล เดี๋ยววันนี้พี่น้องจะเห็นมาอีก และวันอื่นๆ พี่น้องครับ เหลือยก5ยกเดียวเท่านั้น ยกนี้จะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ 13 มกราคมเป็นต้นไป ยกสุดท้ายแล้วพี่น้อง พี่น้องครับ ขอให้เราเชื่อมั่น ในพลังของเราเอง แน่นอนละครับประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ไม่เคยมีครั้งใด ที่ทรราชจะเอาชนะพลังของประชาชนได้ ขอให้พี่น้องประชาชน ต่อสู้ยืนหยัดอย่างไม่กลัวความยากลำบาก ชัยชนะจะต้องเป็นของประชาชนครับพี่น้อง